รองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับนำจิตอาสาพระราชทานร่วมปั้นเมล็ดพันธุ์พืชเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งทางด้านของนายปณิธิเสมอวงศ์นะครับรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรด้านปฏิบัติการก็เป็นประธานครับในพิธีปั้นเมล็ดพันธุ์พืชในโครงการโปรยเมล็ดพันธุ์พืชทางอากาศสร้างความชื้นสัมผัสเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติการฝนหลวงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ค่ะ
โดยมีทางด้านของนายวรานนท์ยิ้มมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอีกหลายท่านเลยจิตอาสาพระราชทานและก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็กิจกรรมก็เพื่อเป็นการสืบสานศาสตร์ตำราฝนหลวงพระราชทานและก็เพิ่มพื้นที่ป่าในการสร้างความชื้นสัมผัสในอากาศด้วยเพื่อโอกาสการเกิดฝนเพื่อที่จะปฏิบัติการฝนหลวงประสบผลสัมฤทธิ์เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยคือการรวมไปถึงแหล่งอาหารของสัตว์ป่าในการดำรงชีวิตและการใช้ประโยชน์สำหรับชุมชนด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะก็อย่างที่บอกนะคุณนะถ้าเกิดว่ามีป่าฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาลนะคะแล้วก็จะมีน้ำให้เพียงพอสำหรับการใช้ด้วยนะคะสำหรับในพื้นที่ของภาคเหนือนั้นศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ก็จะดำเนินการโดยหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดตากนะคะโปรยเมล็ดพันธุ์พืชจำนวนสองชนิดด้วยกันนั่นก็คือมะค่าโมงจำนวนยี่สิบกิโลกรัมนะคะแล้วก็ประดู่อีกจำนวนสองกิโลกรัมค่ะแล้วก็มีที่
ครับ อืม
อุทยานแห่งชาตินะคะดอยสอยมาลัยจังหวัดตากทั้งนี้ในการโปรยเมล็ดพันธุ์พืชทางอากาศเนี่ยนะก็จะมีการดำเนินการภายหลังจากเสร็จสิ้นการปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรแล้วก็พื้นที่ลุ่มรับน้ำที่ประสบปัญหาภัยแล้งในแต่ละวันเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนเกษตรกรตลอดจนมันเกิดประโยชน์กับผืนป่าด้วยนะคุณนะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าพื้นที่ไหนที่มีผืนป่านะครับแล้วก็มีพื้นที่สีเขียวเยอะเนี่ยฝนจะไปตกในบริเวณนั้นเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยู่ในพื้นที่นะครับอยากให้มีฝนที่ตกต้องตามฤดูกาลเราจะต้องเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับให้เกิดขึ้นในชุมชนของเราด้วย
ค่ะ นอกจากที่จะเพิ่มแล้วของเก่าที่มีอยู่ก็ต้องอนุรักษ์ด้วยนะคุณนะ
ครับ อืม ใช่แล้วครับ
อย่าตัดไม้ทำลายป่านะคะเพราะว่าถือว่าป่านั้นเป็นต้นแม่น้ำสำคัญเลยแหละถ้า